Point มันก็จะเป็น ก็เรียกเป็นหลักสูตรพื้นฐานของ World Snooker นะที่ผมไปสอบมาทุกวันนี้เขาก็ยังใช้อยู่ เนาะสามสิบปีสิบปีก็ยังใช้คือจุดที่หนึ่ง สะพานมือเห็นว่าที่ผม mark ให้สะพานมาตรฐานผมก็มี สะพานมาตรฐาน หนึ่งสองคาง ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นตัวล็อกคิว ต้องติดคางใครไม่ติดที่ส่งแล้วยกอ่าสามราวนม เนาะบางบางคนที่ยืนซ้ายมากไปน้องกิจใช่ไหม ยืนซ้ายมันติดไม่ได้ เนาะ สะพานมือคางราวนมจะมีตัวล็อกกริป โดยเฉพาะยิ่งใช่ไหมว่าถ้าเราถอดออกเนี่ยเอาเนื้อพี่อิดออกไปหมดเนี่ย เราจะเห็นแนวเนี่ยแนวของหัวนะครับคางราวนมเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับคิวหมดเลย ก็คือแนวแทง มันจะตรงกับสายตาหมด ไม่ใช่ยืนอย่างนี้ และเอียงอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ก็ผิด น้องกิจจะยืนอย่างนี้ แนวแทงอยู่นี่น้องกิจไปแอบแทงอ่ะแอบมองมันอย่างนี้ เนาะ เราก็ต้องโน้มตัวมาขวาเพราะเมื่อยกูไม่ไหวซ้ายคิวไปขวามือหมด มันก็จะมีหลักนะครับไม่ใช่หลักของผมอะหลักของระดับโลก <laughs> ไม่ใช่ผมคิดขึ้นคิดขึ้นเองนะครับขอบคุณครับ พอใจไหมฮะ ชัดไหม